ไก่
ใช่ครับไก่โง่มันไปเลยเล่น Free Fire กระจอกเลย
ไก่ ไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก เหลืออีกไหม
เหลือ
ไม่ต้องเอาก็ได้
เอาดิไม่งั้นมันจะทำได้ไงล่ะ
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก
ไก่กุ๊กกุ๊ก เพื่อนผมชอบเล่นเกมนั้น
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก
<laughs> ผมสอนมัน
ไก่เหรอ
แล้วผมก็สอนมันทำท่าด้วยนะครับ โอเคครับ แล้ว เราก็ลืม ต้องทุบตรงนี้นะครับ
ท่าเหี้ยอะไรมึง
อุ้ยน้ำ
ท่าเหมือนซี่กันเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่ท่านั้น
ท่าปี้กันเหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นท่าสำหรับเอาไว้ เรียน
อ๋อไว้ทำกับผู้สาวผู้หญิง
ไม่ใช่ นายโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย
นายนั่นแหละ
นาย
เอาทำไมวางไม่ได้เอา มันต้องตุยตุย
ก็ ผมลืมเอาอันนี้มา รั้วกำแพงอะไรไม่รู้ ผมไม่ตัดนะครับผมจะให้ทุกคนดูเลย เราต้องวางตรงนี้ไม่ได้นะทุกคนต้องเอามาไว้ที่สองอันแล้วทุบอันด้านล่างออก แล้วก็ไปเอาน้ำมานะครับ น้ำมีปลาผมบอกเลยปลาตาย โอเคต้องให้น้ำมันอยู่นิ่งๆด้วยนะ โอเคครับประมาณนี้นะ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ทุกคนเราดูนะมันจะโดดสูงแค่ไหน มาครับจางวันนี้ครับ ปึ้งเห็นเครื่องบินชัดมากโอ้โห
นายอยู่ไหน
นายมาเร็วมาเล่นของเราเลย
อยู่ไหนเอ้าออกอีกแล้ว
มันเด้งอีกแล้วครับ มันไม่ตรงให้ตรงเดิมเลยทุกคน บูมสูงมากเลยครับคุณดูเห็นเครื่องบินชัดๆเลย
เราเล่นเกมมาริโอ
โอ้
มาริโอกาก
มาริโอกาก
ดึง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 
อุ้ย
งง คุย
<laughs>
ดึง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 
อุ้ย โอ้
สุปาปีมูยังโย
ทุกคนครับผมจะลองแบบผมจะอยู่ในน้ำเลยนะผมจะอยู่ในน้ำเลย แล้วก็กด อยู่บนนี้ด้วยดูมันจะสูงไหม ก็สูงอยู่นะ
ถ้าเป็นชีวิตจริงขาหัก
ตายเลยไม่ค่ะ ดูนะถ้าผมยืนบนแท่นนี้ ดูความสูงมัน ทุกคนวัดกันเอาเองนะ
แบบเกือบมองไม่เห็น
นี่ ใช่ผมเกือบมองไม่เห็นเลย
จะแปลงร่างอ๋อ
นายทำเป็นไหมแบบเนี้ย ผมยืนอยู่ขอบๆนะ โอ้ นายลองสร้างมาวัดกับเราดิ
โอเค
ปึ๊บ ไม่มีคนให้ผมสร้างเป็นเหมือนผมเลยนะเนี่ย เพราะมันโง่
เจอในคลิป
ใช่ คนโง่นั่นแหละกระโดดผมบินเอาก็ได้ อ้าวแล้วกูสร้างทำไมวะเนี่ย ผมสอนทุกคนเฉยๆโอเคครับอันนี้สอนไปอันเสร็จสิ้นแล้ว
ก็มึงโง่ฮะ สอนเผื่อคนอยากบินอะไร
ใช่ครับต่อไปก็เอานี่มาครับ แล้วก็เอา เฮ้ยไม่ต้องเรามีแล้วไอ้นี่นะครับไอ้ก้อนแดงๆ
ไหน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  ไหนไหนไหน
แล้วก็ไปเอาสลามมาก็อันที่เราสร้างแล้วกันนี่
นี่ไง
นายลองสร้างดิ เดี๋ยวเราจะบ
ขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน
อกวิธีคนสร้างเอ้ย
ขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน
นายทำไมไม่ได้ไปทำเองอ่ะ
ไม่ ขี้เกียจ
ทำไม่เป็นหรือเปล่า
เล่นดิ
ลองทำดิ
เดี๋ยวขอเล่นก่อนครั้งเดียว เอา
โอเคผมหาก่อน
เครื่องบินโคตรแจ่ม
นี่ไงครับสลาม แล้วก็ ที่เหยียบ ตัดโซซียาตาโซซี แค่นี้นะครับอันนี้ง่ายมาก เดี๋ยวผมทำในนู้นเลยก็ได้ โอ้โฆษณาอีกแล้วเพลงโคตรสนุกเลยครับทุกคน โคตรสนุกโอ้
เพลงของฝรั่ง
เพลงของวัยรุ่นอเมริกา
เป็นรุ่นผู้หญิง
วัยรุ่นอเมริกาหัวเกรียน โอเคครับก่อนแรกเราก็วางนี้นะครับ แล้วก็เอาเจ้านี่มาวางเลยสีทางเลยนะ โอเคแล้วก็ วางสลามนะครับ อ้าวผมลืมเบสล็อก
ไม่ต้องเอาก็ได้ ไม่ต้องเอาก็ได้ หายากชิบหายเว้ย
ผมหาง่ายมาก
ยังจะเอาอยู่
โอ้โห นายโง่ไงเลยนายหาไม่เจอ หาโคตรง่าย
หากูก็หาง่ายเหมือนกัน แต่กูไปเสือกหาตรงนั้นน่ะ
โอเคครับ วางที่เหยียบ แล้วทุกคนดูนะตรงนี้ค่อยๆเหยียบ ว้าว เฮ้ยทุกคน
ไก่ไก่
ถ้าเกิดเราเอาหลอดไฟมาใส่ตรงนี้ล่ะ แล้วให้เพื่อนผมยืนอยู่ตรงกลางแล้วผมก็ เนี่ย ผมเหยียบให้เพื่อนผมอะ <laughs> อ้าว แล้วก็สลามมันมาอยู่ที่อะไรตรงนี้ วางไหน ปึ๊บ อ้าว มันบั๊ก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้วัยรุ่นเมกาเอ้ย
อะไร
อุ้ย
เรา
ดูดิทุกคน
จะทำอันยักษ์ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
รักยักษ์ใหญ่ รักยักษ์ใหญ่อะไรของนายวะ
รักยักษ์ ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ไหลอะ
<laughs> ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กใหญ่รักคุย
ทุกคนดูนี่
เราจะเอาอันเบิ่มเริ่มเลยเราจะเอาอันนี้เบิ่มเริ่มเลย
แม่งเข้าเวอร์ อุ้ยใส่หมวยใส่หมวย ใส่หมวยใส่หมู อ้าวเฮ้ยทุกคนมันระเบิดเอง คิดอะไรวะเนี่ย โอ้
จะทำทำแม่งานแบบนี้
นายลองมาเลย
ไม่
มาเหยียบนี่ดู
ไม่
เฮ้ย ทุกคนดูดิ
ก็อย่าทำดีก็มีจานนี้
ไม่เป็นไรลงมัดใหม่ก็ได้
โอ้
ง่ายๆเอง นี่ดูดิเราไม่ได้วางอะไรเลยนะ แล้วก็แค่วางนี้ ปึ๊บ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 นายลองมาเหยียบดูดิ
ไม่มันจะระเบิด
โอ้โหเพลงโคตรสนุกเลยนะโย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  โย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 
เฮ้ยกูลืมอะไรวะ อ๋อ ไม่เล่นแล้วไอสัตว์
หา
ต่อไปเลย จะดู TikTok
โอเคครับดูนี่นะครับ ปื้มเหยียบเฉยๆแม่งเอ้ย นาย ลงวัดประสาทเลย
ก็ลงดิ
โอเคครับ ผมขอตัดไปตอนลงมอดบ้านนะครับโอเค โอเคครับมาแล้วครับ ทุกคนดูผมลงมอดปราสาทดิ แล้วมึงดูนี่ <laughs> เครื่องบินเราขาดครึ่งนะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าปราสาทแล้วครับ เออ เหมือนหอนาฬิกานะ ผมคิดนะ โอเคครับ ทุกคนดูทางเข้าดิ มันเป็นปราสาทผีสิงนะครับ อันนี้ผมเคยเล่นละ ผมเคยลงมอดละ มันก็ไม่หลอนเหี้ยอะไรเลย มันก็สวยดีนะ นู่นเครื่องบินงงๆแล้ว ตรงนี้ผมเคยทำโต๊ะอาหารตรงนี้ผมจำได้ โอเค ผมไปลงมอดอีกแบบหนึ่งนะ บ๊ายบายครับ